ใช้ได้ใช้ได้ ไม่แล้ว
กิมเฮียงยังไม่กลับอีกเหรอ
ไม่กลับ
กลับไปอยู่ทำไม
ข้ายังไม่กลับ ข้าก็เอง
แล้วผู้หญิงที่ไหนอ่ะฮะคุณสมพงษ์ไหน
ไหนครับ
ผู้หญิงที่อยู่ที่หน้าต่างอ่ะ
หมูหน้าตาฝาดไปเองน่ะ
ฝาดยังไงวะ เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆอ่ะ
คือ
เอาละไม่เป็นไรเมื่อไม่ใช่ก็แล้วไปสมพงษ์ ต่อไปนี้ ใครที่วาดแผนที่ประเทศไทยได้บ้าง ใครที่วาดได้ยกมือขึ้น
ผมครับ
ดีมากยอดออกมา โชว์ความสามารถให้เพื่อนเขาดูหน่อย วาดที่กระดาน แผนที่ประเทศไทยนะ จากเหนือถึงใต้นะไปถึงไหน
นี่
แผนที่มีเสาอากาศโทรทัศน์อยู่แล้วนะ
เอ้ยมันก็ต้องอย่างนี้แล้วเว้ยตั้งบนเขาไว้เรา
ว่าไม่ใช่อันนี้ต้นมะพร้าวของผม อันนี้ทางไปบ้านยายของผมอันนี้บ้านแม่
ไป นั่งนู่น เขียนสระเนี่ย ขวานก็ไม่ใช่ กระบวยก็ไม่เชิงมีแต่บ้านแม่
จะช่วยออกไปวาดแผนที่ ไปวาดเสาอากาศโทรทัศน์
ไอ้ทหารคอยดูแผนที่ประเทศไทยหมู่จะเขียนให้ดู
ตอนนั้นศรีสะเกษมันแหว่งแหว่งยังไงชอบกลนะ
ด้ามมันละหมูด้ามมัน
ด้ามมันอยู่ข้างล่างนี่สิวะ
เอ๊ะทำไมมันห้อยลงมาอย่างนั้นศรีสะเกษ
ไม่เป็นไร รบขึ้นไปใหม่นะ
แม่ฮ่องสอนก็หายไปอ่ะ
แม่ฮ่องสอนก็ยื่นขึ้นไปหน่อยได้ไหมฮะ นี่เขตนี้นะ ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเนี่ยแล้วก็เขตชายแดนถึงเชียงใหม่เนี่ย ผ่านชายแดนไปถึงระนองทางนี้ มันก็จะเป็นเขตของกะเหรี่ยงกู้ชาติโดยการนำคนให้พลบ่อเมีย พวกนี้ จะไม่ลุกล้ำอธิปไตยของเรา สิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษก็คือ ตั้งแต่จันทบุรีเนี่ย รอดไปจนถึงตราด ชายแดนเขตนี้พวกเราถูกลุกราน อ๋อยอดเลยมาละเอียดจริงๆเจ้านะ